ตำรวจไซเบอร์จับแอดมินสาว ดูแลระบบการเงิน กลุ่มพนันออนไลน์ เจ้าตัวให้การยอมรับ จึงควบคุมตัวส่งสภ.เมืองนครศรีธรรมราชเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ สั่งการให้พลตำรวจตรีภูมิพัฒน์ภัทรศรีวงศ์ พันตำรวจเอกบัญชาศรีสุข และพันตำรวจเอกถาปกรณ์หนูมาศนำกำลังพร้อมหมายค้นศาลแขวงนครศรีธรรมราชที่ 11/2567 เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 11/5 ถนนนครทุ่งสง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชจับกุมตัวนางสาวปิยนุชหรือโบหนูส้มอายุ 30 ปี พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือ 5 เครื่องคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องบัญชี ธนาคาร 8 เล่ม และบัตร ATM 6 ใบ ทั้งนี้ในความผิดฐาน จัดให้มีการเล่น แอดมินกลุ่มไก่ชนออนไลน์ หรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนัน โดยไม่ได้รับอนุญาตผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่น โดยมิชอบในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชนเป็นธุระจัดหาโฆษณาหรือข่าว โดยประการใดๆ เพื่อให้มีการซื้อขายให้เช่าหรือให้ยืมบัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือความผิดทางอาญาอื่นใด สืบเนื่องจากตำรวจชุดสืบสวน กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 5 เฝ้าติดตามผู้กระทำความผิดทางสื่อสังคมออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆ จนพบว่ามีกลุ่มรายชื่อไก่เดือยใต้ KCP 278 จัดให้มีเล่นการพนัน เช่นไฮโลป๊อกเด้งไก่ชนวัวชน โดยมีเจ้ามือรับกินรับใช้ และจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์อันเป็นความผิดฐานจัดให้มีการเล่นการพนัน จึงรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายค้นจากศาลแขวงนครศรีธรรมราช ตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าว พบนางสาวปิยนุชพักอาศัยอยู่ภายในบ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแสดงหมายค้น พบของกลางโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์สมุดบัญชี ธนาคารบัตรกดเงินสด ตรวจสอบพบมีเงินหมุนเวียนในระบบนับแสนบาทต่อเดือน นอกจากนี้ยังมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงประเภทความผิดหลอกลวงซื้อขายสินค้า หรือบริการ 3 เคส โดยมีผู้เสียหายแจ้งความไว้แล้ว มูลค่าความเสียหายรวมอีกกว่า 100,000 บาท จากการสอบสวนนางสาวปิยนุชให้การยอมรับว่าตนเอง เป็นผู้อาศัยส่วนของกลางที่ตรวจพบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือทั้งหมดที่ใช้ในการโพสต์ชักชวนให้บุคคลทั่วไปเล่นพนัน โดยเป็นผู้ใช้งานบัญชีรายชื่อกลุ่ม ไก่เดยใต้ KCP 278 โดยทำหน้าที่เป็นแอดมินดูแล ระบบการฝากเงินถอนเงิน รวมถึงการเงินระบบหลังบ้าน จึงควบคุมตัวผู้ต้องหา พร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราช เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป